สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือ แคทริยานะคะกล้วยไม้แคทริยาอันสวยงามนะคะ แต่ว่า2 ปีหลังให้มานั้นไม่ค่อยได้ชื่นชมเท่าไหร่เพราะว่าหอยทากฟาดเรียบนะคะ ตามปกติแล้วกอดอกกล้วยไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้มันจะออกมาทีละ 5-6 ช่อสวยงามมากนะคะแต่ว่า2 ปีหลังที่ ผ่านมานั้นนะคะไม่ค่อยได้ชื่นชมเท่าไหร่เพราะว่าหอยทากกินหมดเลยนะคะ ช่วงที่เวลาที่มันกินจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ ตอนที่ กล้วยไม้ออกช่อออกดอกมานะคะตอนกลางคืน พอตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะเห็นแค่ก้าน ดอกถูกแซะถูกกัด มันก็ฉลาดเนาะอะไรแข็งๆเป็นหนามมันก็ไม่กิน ดอกไม้สวยๆงามๆมันก็จัดการเกลี้ยงไปหมดเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะขอความช่วยเหลือจากทุกท่านที่ มีประสบการณ์นะคะวิธีไหนที่สามารถ กำจัดหอยทากได้นะคะ ได้โปรดกรุณา แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะ เขียนลงมาเลยเราจะทำตามที่ทุกคนแนะนำเลยนะคะจะทำทุกวิธีเลยเพื่อกำจัด ให้มันสิ้นซากไปเพราะว่ามันเยอะมาก ดอกอื่นมันก็ไม่กินนะคะทุกคน อย่างดอกทองอุไรมันก็ไม่กิน แต่ว่า ต้นนี้นี่อันนี้มันก็ชอบกินเหมือนกัน อันนี้ก็รุ่งริ่งเหมือนกัน เอาล่ะค่ะทุกคนยังไงก็มีวิธีไหนแนะนำมาก็ได้โปรดกรุณาเขียน แนะนำลงมาได้เลยนะคะส่วนคลิปหน้านะคะเราจะอัปเดต ดอกไม้สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมนะคะว่ามันรอดหรือมันร่วงกันบ้างไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ